ในยุคที่ข่าวสารวงการภาพยนตร์ท่วมท้นตั้งแต่การเซ็นสัญญาหาดารามารับบท ไปจนถึงการปล่อยตัวอย่างหนังนะคะ ที่บางเรื่องก็ปล่อยออกมาจนหมด จนไม่มีอะไรตื่นเต้นให้เหลือดูในโรงแล้ว แต่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะผู้ชมมีผลงานเรื่องใหม่จากผู้กำกับคนดังนะคะ เขาเก็บทุกอย่างเป็นความลับจนถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วก็เตรียมจะเข้าโรงเร็วๆนี้ เรื่องนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนหนังนะคะ แถมยังจุดประเด็นพูดคุย เรื่องศิลปะการโปรโมทภาพยนตร์ในยุคใหม่ด้วย ติดตามจากรายงานค่ะ
ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าภาพยนตร์เรื่อง ten Cloverfield Lane ถ่ายทำเสร็จสิ้นใกล้เข้าฉาย จนกระทั่งอยู่ดีๆ ก็มีตัวอย่างหนังมาให้ดูถึงในโรง แฟนหนังจึงเพิ่งเห็นว่า เจ เจ Abrams ผู้กำกับหนังชื่อดัง แอบไปนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหนังภาคต่อของเรื่อง Cloverfield ส่งผลให้เกิดการพูดคุยอย่างตื่นเต้นไปทั่ววงการภาพยนตร์ทันที วิธีโปรโมทหนังแบบใหม่นี้ได้รับเสียงชื่นชมต่อแผนการรักษาความลับของทีมงาน ซึ่งมีทั้งการส่งบทผ่านกระดาษสีดำแดงที่ถ่ายรูปไม่ติด ส่งไฟล์ผ่านลิงก์ที่จะทำลายตัวเองทันทีหลังใช้ แม้แต่นักแสดงนำก็ยังไม่รู้ชื่อเรื่อง จนกระทั่งไม่กี่วันก่อนปล่อยตัวอย่างหนัง
On the roof!
การตลาดของภาพยนตร์เรื่อง ten Cloverfield Lane สวนกระแสโลกในยุคที่ทุกข้อมูลถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมท ตั้งแต่การประกาศแผนสร้างล่วงหน้าหลายปี หรือการปล่อยภาพเบื้องหลังและตัวอย่างออกมามากมายจนบางครั้งก็ไปทำลายอรรถรสของหนัง เช่นเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่แฟนหนังคนหนึ่งนำคลิปโปรโมทของ The Amazing Spider-Man มาตัดต่อรวมกันได้ถึง ยี่สิบห้า นาที ซึ่งเผยให้เห็นตัวละครและฉากสำคัญเกือบทั้งหมดจนแทบไม่เหลืออะไรให้ลุ้นในโรงภาพยนตร์อีกต่อไป หรือกรณีของจอห์นคาร์เตอร์ที่ตัดตัวอย่างออกมาหลายแนวทั้งหนังไซไฟ หนังแอคชั่น และหนังตลก หวังจะดึงดูดผู้ชมหลายกลุ่ม แต่กลับลงเอยด้วยการขาดทุน สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
Mister Cobb has a job.
ตัวอย่างภาพยนตร์ยังเป็นศิลปะที่ท้าทายว่าจะยั่วความอยากรู้ของผู้ชมได้ดีแค่ไหนโดยไม่เผยฉากสำคัญ เช่น Inception ที่แทบจะไม่บอกอะไรเลยนอกจากฉากพับตึกระฟ้าอันโด่งดัง กลับทำเงินไปมากกว่า แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
Subject into that dream.
ขณะที่เหล่าภาพยนตร์คลาสสิกไม่น้อย หันไปใช้วิธีถ่ายทำตัวอย่างหนังขึ้นมาใหม่ เช่นเรื่องไซโคที่ผู้กำกับอัลเฟรด ฮิชคอกพาผู้ชมไปสำรวจสถานที่เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในเรื่อง ก่อนจะเปิดผ้าม่านห้องน้ำไปพบกับผู้หญิงกรีดร้องในตอนจบ ซึ่งถือเป็นตัวอย่างหนังรุ่นบุกเบิกที่ฉีกขนบการเล่าทั้งเรื่องในยุค ห้าสิบ หรือทีเซอร์ของเรื่อง Jurassic Park ที่เล่าเพียงการค้นพบฟอสซิลยุง และทิ้งท้ายไว้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมระหว่างไดโนเสาร์กับ
Fossilized remains of a prehistoric mosquito,
มนุษย์ กระตุ้นความกระหายใคร่รู้ของแฟนหนัง
one of many that had
โดยหนึ่งในตัวอย่างที่ได้รับการยกย่องว่ามีศิลปะในการหยิบฉากสำคัญมาเรียกน้ำย่อย ก็คือฉากที่ฮานโซโลตัวละครดังจากเรื่อง Star Wars บอกคู่หูว่าเราถึงบ้านแล้ว ซึ่งย่อล้อกับการรอคอยตลอดหลายต่อหลายปีของแฟนหนังได้เป็นอย่างดี
Chewie.
วรมนศิรินพกุล ThaiPBS รายงาน